กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามากิน เมนูที่เรียกได้ว่า มีเงินอย่างเดียวนะครับ ซื้อกินไม่ได้นะครับ ถ้าเจ้าของเขาไม่ขาย วันนี้นะครับผมพามากิน นี่ เห็นปะเห็นปะเดี๋ยวความ น้องควายนะครับ ซุปน้องควาย เอาดิ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ อร่อย หากินยากมากนะครับ ควายตัวที่มันคลอดลูก ที่ผมลงไปคลิปก่อนๆนั่นแหละ ที่เขาคลอดลูก อันนี้ก็คือ ผลพวงนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆนะครับ มันคล้ายๆซุปเครื่องใน แต่มันจะต่างจากซุปเครื่องในตรงที่ว่า มันไม่คาว ที่ผมกินเนี่ย ที่ผมทำเนี่ยไม่คาวเลย เพราะว่าผักชีต้นหอม เยอะมาก เห็นไหมเนี่ย ปรุงใส่ปลาแดกเข้มๆนัวๆข้าวคั่วด้วย กินกับข้าวเหนียว มีคนถามซื้อผมอยู่นะครับ แต่ผมไม่ขายเก็บไว้กินเอง เพราะว่ามันหากินยาก อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นของในคอกของเราเองด้วย ซึ่งเราก็มั่นใจกว่าที่จะไปซื้อตลาดจริงไหมกำลังกินข้าวเที่ยงครับ ก็เลย ลงคลิปให้ดูด้วยว่า หลังจากได้น้องควายไปแล้วเนี่ยได้ลูกควายไปแล้วเนี่ย ได้เมนูอะไรกินบ้าง ก็เนี่ยแหละ กินกับข้าวเหนียวนะครับ อร่อยมาก เข้ากันมากเลย รอถึง 11 เดือนนะครับ เกือบ 1 ปีกว่าเราจะได้กินเมนูตัวเนี้ย ซึ่งมันก็สำหรับผม ผมชอบมาก อร่อย ยิ่งใส่ข้าวคั่ว ใส่ปลาแดก แล้วก็พริกป่น เอาแบบเผ็ดๆ เลย ขอบอกเลยว่านัวมาก ผมบอกเลยว่า อารมณ์เหมือนเรากินส้มตำ ตำกุ้งสดที่ใส่ปลาแดกเยอะๆ อะ <laughs> ไก่ที่บ้านร้องระงมมาก นัวครับ หยุดกินไม่ได้ คือยิ่งเผ็ดยิ่งซด ยิ่งนัว ยิ่งอร่อย หอมข้าวคั่ว มันจะมีความหนึบๆ หน่อย เป็นส่วนเฉพาะ มันจะไม่เหมือนเครื่องในซะทีเดียวนะครับ ผมอธิบายไม่ถูก แต่เอาเป็นว่า ผมว่ามันอร่อย อร่อยมาก ถ้าคนเคยกินจะรู้ว่ามันอร่อย แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าปรุงแบบไหนด้วยนะ แต่ของผมเนี่ย ชอบเผ็ด เผ็ดจัดๆ ซดน้ำนัวๆ ไม่รู้เห็นปะ เห็นปะ เออ ไม่อยากจับกล้องนะครับ มือเลอะ <laughs> เผ็ดซี้ด พริกป่นนะครับ อารมณ์เหมือนคล้ายๆ ซดน้ำก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าอันนี้อร่อยกว่าเยอะ นี่มารีวิวอาหาร ของแปลกนะครับ แล้วของหากินยากด้วย เกือบ 1 ปีถึงจะได้กินนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับคนที่รอกิน แต่ถ้าไปซื้อเอาตามท้องตลาดนะผมก็ไม่ว่านะแบบนั้นนะ เออ นั่นแหละวันเดียวได้กิน แต่มันก็ใช่ว่าจะหาซื้อได้ง่ายๆนะครับ ไม่อยากใส่ข้าวเลยฮะ ยิ่งซดยิ่งมัน ไม่รู้เห็นปะ เออ เนี่ย เนี่ย โคตรอร่อยเลย ตะกอนพวกข้าวคั่วพริกแล้วก็ปลาร้าที่อยู่ก้นๆนะครับ เดือดคอมาก ก็ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการเข้ามาชมคลิป เผ็ดมาก ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ วันหลังเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะลงให้ฟังให้ฟังให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ เผ็ด ซี้ดซ้าดมาก ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ